เอาละครับท่อนสุดท้ายนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับร้องด้วยกันดังๆเลยได้ไหมครับใครลุกขึ้นมาร้องด้วยกันใครร้องด้วยกันลุกขึ้นมาด้วยกันขอให้รวยๆแฮงๆทุกคนเลยครับผมมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ค่ะ
บ
เป็นไงครับสนุกไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ใจเย็น
ออกนอกแถว
ๆนี่ออกจาก character ยัง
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 เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะค
มาครับ
อ่า
ะ
ถ่ายรูปกันดีกว่าครับผม
จะได้ฝากแชร์ด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ลิขิตรักชิงบัลลังก์นะคะ สนุกมันขนาดไหนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะค
ใช่ครับ
ค
ะ
ใช
รับ
่
อุ๊ยหู ครับ
Story ถ่ายได้แล้วนะครับ ตอนนี้หยิบขึ้นมาถ่ายได้เลยนะครับ
อ่ะจ๋า
เรายังเหลือกันอีกกี่รอบนะครับ
สามรอบโอ้โห
สามรอบครับ
3 รอบ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
ใช่
ใครจะมาดูอีก เย้
และใครจะบอกเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาดูอีก3รอบยกมือหน่อยฮะ ฝากแชร์ต่อหน่อยนะฮะฝากแชร์หน่อยนะครับขอบคุณครับ
ใช่
ค่ะ
ได้ค่ะ ต้องได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ ทำบอลมาดูอีกเปล่า เย้ เขาโบกมือบอกไม่มา
ไม่ใช่
เขาโบกทักทายเรา
ทักทายเฉย
น้องเด็กชายจะมาด้วยดูสิ
โอ้ย
อ๋อเด็กๆเยอะมากสวัสดีนะคร
เห็นไหม ละครัเวทีเราเหมาะกับทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ
บ
จริงครับ
คะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะเป็นภาพนิ่งแล้วนะคะ
เรียบร้อยเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคร
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ับ
ไว้เจอกันอีกนะ
เจอกันครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ